วันนี้พามาดูนาข้าวเปียกแห้งแกล้งข้าวนะครับ ลงนาขาไม่เปื้อนโคลนเลยนะครับตอนนี้ อันนี้พามาดูในส่วนของ ท่อแกล้งข้าวน้ำแห้งแล้ว <coughs> นี่ครับ25 เซนนะครับ ข้าวกำลังแตกกอดีมากเลย เดี๋ยวช่วง สัก8 โมงนะฮะ จะมาหว่านปุ๋ย เอาน้ำใส่ เห็นร่องไหมฮะ ร่องตัวนี้ฮะ คือมีประโยชน์มากเลย เวลาเราหว่านปุ๋ยไป ปุ๋ยก็จะลงร่องแล้วน้ำใส่ละลายเลยพอดีเลย